ให้กำลังใจครูสลา ล่าสุดเขาคนนี้ออกมาแสดงความอาลัยถึงคนสำคัญ จะมีรายละเอียดอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ หากพูดถึงครูเพลงในวงการบันเทิงไทยหรือในประเทศไทย เชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักเขาคนนี้เป็นอย่างแน่นอน สำหรับครูสลาคุณวุฒิ ศิลปินแห่งชาติ เดิมทีครูสลาเป็นคนที่อุบลราชธานี และครูสลาเริ่มเข้าวงการเพลงในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ก่อนจะมีผลงานเพลงอื่นตามมาเรื่อยๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพลง ยาใจคนจน เพลงตัดใจเถิดเพื่อน เป็นต้นค่ะ และล่าสุดได้ออกมาโพสต์ข้อความสุดอาลัย ถึงคนสำคัญของวงการเพลง อย่างคุณพ่อประทีป บุญญโพธิกุล ผู้สร้างตำนานเพลงโบรักสีดำ ที่โด่งดังไปทั่วประเทศไทยนั่นเองค่ะ โดยทำเอาคนในวงการใจหายอย่างมากมาย ทั้งนี้ได้มีการโพสต์เวลาสวดอภิธรรมตลอด สาม วัน ที่กำหนดไว้อย่างชัดเจน ทำให้มีคนวงการเข้ามาแสดงความอาลัยอย่างมากมาย ถึงการจากไปของบุคคลในตำนาน แถมเป็นคนสนิทของครูสลาที่ได้มอบวิชาต่างๆในการทำเพลง ส่งผลให้มีชื่อเสียง มีผลงาน มีประสบการณ์อย่างมากมายค่ะ